มาดูวิธีการเปลี่ยนชื่อเพจผ่านมือถือกันนะคะ สิ่งแรกที่ทุกคนจะต้องมีเลยคือตัวจัดการเพจที่ชื่อ Business Suite นะคะ แอปนี้สำคัญมากนะคะ เกือบทุกคลิปเลยนะคะ ดาพูดถึงแอปนี้นะคะอ่ะเข้ามาที่ Business Suite นะคะ เสร็จแล้วให้เราไปเลือกเพจที่เราต้องการที่จะแก้ไขเปลี่ยนแปลงชื่อเนาะ ถ้าสมมติว่าเปิดมาแล้วไม่เจอเพจที่เราต้องการเปลี่ยนนะคะ บางคนมีหลายเพจ มุมบนสุดซ้ายมือใช่ไหมคะ จะมีรูปของเพจเราอยู่รูปโปรไฟล์ของเพจนะคะ ติ๊กเข้ามานะคะ ไปเลือกดูเลยนะคะ ว่าต้องการที่จะเปลี่ยนแปลงชื่อเพจไหนอ่ะสมมติว่าโค้ชดาจะเปลี่ยนแปลงชื่อเพจนี้นะคะ เป็นเพจ test ของดาบูมเฮลตี้นะคะอ่ะเข้ามานะคะ ติ๊กเข้ามาแล้วนะคะอ่าไปที่การตั้งค่าเลย การตั้งค่าอยู่ตรงไหนนะคะ Android นะคะ สังเกต สาม ขีดนะคะ ตรงนี้นะคะ ด้านล่างขวามือ ติ๊กเข้าไป เสร็จแล้วไปตรงการตั้งค่านะคะ ไปตรงข้อมูลเพจ ตรงนี้ทุกคนสามารถแก้ไขได้ทุกเกือบทุกเมนูของเพจเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นรูปปกหมวดหมู่ รูปภาพโปรไฟล์ ข้อมูลการติดต่อเบอร์โทรอีเมล ทุกคนสามารถเข้ามาตรงนี้ได้หมดเลยอะแต่วันนี้เรามาโฟกัสที่ชื่อเพจเนาะ เพราะว่าเราจะสอนเรื่องของการเปลี่ยนชื่อเพจผ่านมือถือเห็นไหมชื่อเพจนะคะ สมมติว่าโค้ชดาอยากจะเปลี่ยนเป็น by ต้องบอกก่อนนะว่าครั้งแรกถ้าเกิดใครที่ยังไม่เคย register เข้านะคะ มันจะพาเราไปที่อาจจะต้องมีการใส่ username กับ password สิ่งที่สำคัญคือเราจะต้องจำ username กับ password ของ Facebook ของเราให้ได้นะสำคัญมากๆเลยนะคะ แล้วมันก็จะมีการยืนยันตัวตนด้วย อันนี้สำคัญมากนะคะ สมมติว่าดาจะเปลี่ยนเป็น by ดาแล้วกันเนาะ เพิ่มเป็น by ดานะคะ กดดำเนินการต่อนะคะ ควรจะสังเกตนะคะว่าชื่อเพจเนี่ยมันจะมีอักขระแล้วก็ตัวอักษรที่เป็นข้อจำกัดของ Facebook ต้องดูด้วยนะคะ อันนี้คือโค้ชดาไปโค้ชดาใช้ไปแล้ว สิบแปด นะคะ เหลืออีก เจ็ดสิบห้า นะคะ จริงๆไม่ต้องยาวมากหรอกชื่อเพจนะคะ จะกดดำเนินการต่อ บางเพจนะคะ โชคดีที่เราไม่มีการเปลี่ยนแปลงแล้วก็พฤติกรรมดีเพจเราสะอาดเพจเราใสนะคะ ก็จะเปลี่ยนได้เลยร้องขอได้เลยนะคะ แต่แต่บางเคสก็จะใช้เวลาสักประมาณ เจ็ด วันนะคะ คอนเทนต์นี้มีประโยชน์นะคะ ช่วยแชร์ให้ไปถึงพี่น้องออนไลน์ของเราด้วยนะคะ